สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ คลิปนี้โบจะมาแจกสูตรและวิธีทำหมูฝอยสูตรทำขาย สูตรนี้หมูฝอยเป็นเส้นสวย รสชาติอร่อยกลมกล่อม กรอบนานและไม่อมน้ำมันด้วยเครื่องสลัดน้ำมันจาก SGE ค่ะ ทำขายก็ง่าย กำไรดีสุดๆ ดูจบคลิปนี้รับรองทำเป็นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมเนื้อหมูกันก่อนเลยค่ะ วันนี้โบจะใช้เป็นส่วนเนื้อหมูสะโพกฝาบนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเหมาะสำหรับเอามาทำเป็นหมูฝอยค่ะ เพราะว่ามีเส้นใยที่ยาวกว่าส่วนอื่นๆนะคะ แล้วเนื้อหมูที่เราใช้เนี่ยควรจะเป็นเนื้อหมูสดใหม่เท่านั้นค่ะ ไม่ควรนำหมูแช่เย็นมาทำเป็นหมูฝอยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ฉีกยากแล้วก็เส้นขาดออกจากกันได้ง่ายค่ะ เราควรจะเลือกเนื้อหมูที่สดใหม่เท่านั้นนะคะ เนื้อหมูแช่เย็น เนื้อหมูแช่แข็งเนี่ยห้ามใช้เด็ดขาดเลยค่ะ วันนี้โบจะใช้ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ตกชิ้นละประมาณโลกว่าๆค่ะ แล้วก็เลือกมาสองชิ้น ทั้งหมดนี้ประมาณ สามพันสามร้อย กรัมนะคะ หรือประมาณ สามกิโลสามขีดค่ะ เมื่อเราได้เนื้อหมูมาแล้ว เราก็นำไปล้างทำความสะอาดสักประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ ล้างให้น้ำใสดีค่ะ แล้วเราก็นำไปต้มกันได้เลยค่ะ เราจะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใช้น้ำประมาณ สี่ ลิตรนะคะ หม้อที่โบใช้เนี่ยจะเป็นขนาด ยี่สิบหก เซนค่ะ ความกว้าง เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนแกงค่ะ เกลือเนี่ยจะช่วยทำให้เนื้อหมูของเราสุกเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เวลาที่เราเอามาฉีกเนี่ยเนื้อหมูจะเก็บได้นานขึ้นด้วยค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็ใส่เนื้อหมู ลงไปต้มได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะจับเวลาต้มไปประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าเนื้อหมูจะสุกดีก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มเนื้อหมูมาจนครบเวลา สี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เราก็ดับไฟได้เลย จากนั้นเราก็นำเนื้อหมูที่ต้มสุกแล้วมาแช่น้ำไว้ค่ะ เราจะแช่น้ำเพื่อลดความร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกหมูกันค่ะ เราจะเปิดน้ำผ่านไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการไล่ความร้อนค่ะ ตอนนี้เนื้อหมูก็ เย็นดีแล้วนะคะ เริ่มเย็นแล้ว เราก็ใช้มือฉีกเลยค่ะ ใช้มือฉีกดูด้านในนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเลือดติดอยู่ ไม่มีเลือดไหลซึมออกมาแสดงว่าเนื้อหมูสุกดีแล้วค่ะ แล้วก็ใช้เปิดน้ำเย็นช่วยนะคะ ไม่งั้นมันจะร้อนมือแล้วก็ฉีกยากค่ะ ฉีกออกมาดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเนื้อหมูที่เราต้มเนี่ยยังไม่สุกดีเราก็ ฉีกให้เสร็จครบก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปต้มใหม่อีกสักประมาณสิบนาทีค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูสุกทั่วกันนะ ถ้ายังเป็นแดงๆนุ่มๆอยู่แบบนี้ ต้องเอาไปต้มเพิ่มนะคะ ด้านในเนี่ยอาจจะยังไม่สุกมากเนาะ เราก็เอาไปต้มต่อได้ค่ะ พอเราฉีกครบแล้วเราก็สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราจะเอาไปต้มต่ออีกรอบนึงให้สุกดีก่อนค่ะ เติมน้ำลงไปให้พอท่วมนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ หรือต้มไปจนกระทั่งเนื้อหมูสุกดีก็ใช้ได้แล้วค่ะ เนื้อหมูที่ต้มสุกแล้วเราก็จะพักวางไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องนำไปล้างน้ำเย็นแล้วนะ เราก็วางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำดีค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมเขียงมาค่ะ แล้วก็เราจะใช้เป็นค้อนทุบเนื้อแบบนี้นะคะ ใช้ด้านเรียบในการทุบค่ะ เราจะนำเนื้อหมูมาทุบ เพื่อทำให้เวลาที่เราฉีกเนี่ย เนื้อหมูจะได้ฉีกง่ายนะคะ เราก็ใช้ที่คีบคีบมาเลยค่ะ แล้วก็เอามาทุบแบบนี้เลยนะ ทุบแค่พอแตกแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนในการทุบเนี่ยเราต้องทำตอนที่เนื้อหมูยังร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเนื้อหมูเย็นแล้วเนี่ยจะทำให้เส้นใยของเนื้อหมูเนี่ยขาดได้ค่ะ แล้วก็เนื้อหมูเนี่ยก็จะแข็งทำให้ทุบยากนะคะ เวลาที่เราเอาไปฉีกเนี่ยก็จะได้ฉีกได้ง่ายด้วยค่ะ แล้วก็เส้นของหมูฝอยที่ได้เนี่ยก็จะฟูมากกว่าแบบที่เราไม่ทุบนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะสำหรับ การทำหมูฝอย ให้ออกมาเส้นฟูสวย ทำแบบนี้เลยนะคะ หมูที่เราทุบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุบเสร็จแล้วก็จะทำให้ฉีกง่ายขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะฉีกออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นของเนื้อหมูที่ได้ก็จะยาวสวยดีแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะฟูสวยดีด้วยนะ ถ้าเราไม่ทุบเนี่ยเส้นมันจะออกมาเป็นเส้นตรงๆแบบนี้ค่ะ จะไม่เป็นฟูๆแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการทำหมูฝอยให้ออกมาเส้นฟูสวยดีค่ะ เวลาที่เราฉีกหมูไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีเส้นเอ็นแบบนี้ออกมาด้วยนะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนไขมันแล้วก็เส้นเอ็นพังผืดต่างๆเนี่ยเราก็ แยกทิ้งไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ฉีกหมูมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูที่เราใช้วันนี้ใช้ทั้งหมด สามกิโลกรัมเป็นน้ำหนักของหมูดิบนะคะ พอเราต้มแล้วก็นำไปฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้ำหนักจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กรัมค่ะ หมูที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ฉีกได้หลายวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องฉีกทีเดียวหมดนะ เพราะว่ามันเยอะ ถ้าเกิดไม่มีผู้ช่วยฉีกเนี่ยก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ หรือว่าเราจะฉีกเก็บไว้ทั้งหมดแบบนี้เลยก็ได้นะ แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ เวลาที่เราจะนำมาขายหรือว่านำมาทอดเนี่ยเราก็แบ่งออกมาใช้ได้เลยนะคะ พอเราฉีกหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะนำไปทอดเนี่ยเราจะมาเตรียมตัวหอมแดงกันก่อนค่ะ หอมแดงที่โบใช้เนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ สามขีดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ แช่ให้เย็นจัดเลยนะ แล้วค่อยเอามาหั่นค่ะ ทำแบบนี้หอมแดงถึงจะไม่แสบตานะคะ เวลาหั่น พอเราซอยหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำหอมแดงที่ได้มาผึ่งลมค่ะ เพื่อให้หอมแดงเนี่ยแห้งลงนิดนึงนะคะ เวลาที่เราไปทอดเนี่ยหอมแดงจะกรอบได้นานขึ้นค่ะ แล้วก็จะกรอบมากกว่าแบบทอดสดๆด้วยนะคะ สูตรนี้โบจะไม่ได้ใส่แป้งเลยนะ จะใช้เป็นแบบหอมแดง ทอดล้วนๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับทำให้หอมแดงของเรา กรอบแบบไม่ต้องใส่แป้งเลยค่ะ อันดับต่อมาเราจะมาเตรียมน้ำสำหรับหมักหมูฝอยกันค่ะ ให้เราเตรียมหม้อมาหนึ่งใบนะคะ ใช้เป็นหม้อใบเล็กๆแบบนี้นะ สูตรนี้เราจะใช้เนื้อหมู ที่เป็นหมูฉีกแบบนี้ หนึ่งพันแปดร้อย กรัมนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไป โบจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ ตัวน้ำตาลทรายขาวเนี่ย จะทำให้หมูของเรานี่กรอบมากกว่าน้ำตาลแบบอื่นๆนะคะ เราจะใส่ลงไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชานะคะ ใช้เป็นช้อนตวงเบเกอรี่ได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำปลาลงไป สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนโต๊ะที่โบใช้จะเป็นช้อนตวงเบเกอรี่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใช้ทั้งหมดประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมด เก้า ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเครื่องปรุงที่เราตวงเตรียมไว้เนี่ยไปตั้งไฟได้เลยค่ะ ตั้งไฟแค่พอน้ำตาลกับเกลือละลายก็ใช้ได้เลยนะคะ ต้มแค่พอน้ำตาลละลายก็ใช้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ดับไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเครื่องปรุงที่เราต้มเตรียมไว้มาเทใส่ได้เลยนะคะ คนๆก่อนนะ เพราะว่าน้ำตาลบางส่วนก็ยังไม่ละลายดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงมือแล้วก็คลุกเคล้าได้เลยนะคะ เวลาเราคลุกเนี่ยเราก็ พยายามบีบบีบ ขยำไปด้วยนะคะ ตัวน้ำเครื่องปรุงเนี่ยจะได้ ซึมเข้าเนื้อหมูได้ค่ะ สำหรับใครที่จะเอาไปทำในปริมาณเยอะกว่านี้ หรือว่าน้อยกว่านี้เราก็สามารถคูณสูตรหรือว่าหารสูตรได้นะคะ สำหรับใครที่จะทำ หนึ่งกิโลเนี่ยก็หารสองได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ แต่ถ้าใครทำมากกว่านี้ทำเป็นสิบโลเนี่ยเราก็คูณเอาตามปริมาณของกิโลกรัมได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ เรื่อง จำนวนการคูณสูตรนะ เผื่อใครที่ ยังคูณสูตรไม่เป็นนะคะ จะใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงก็ทักเข้ามาถามกันได้ค่ะ พอเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็หมักวางพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ในขั้นตอนการหมักเนี่ยเราไม่ต้องเข้าตู้เย็นเลยนะ เราวางไว้อุณหภูมิห้องปกติได้เลยค่ะ หมักแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วเราก็นำไปทอดได้เลย เมื่อเราเตรียมทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเตรียมทอดกันเลยนะคะ วันนี้โบจะใช้เป็นกระทะเบอร์ใหญ่สุดที่มีในบ้านเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ เซนนะคะสำหรับกระทะใบนี้ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันปาล์มลงไปนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมด สอง ลิตรค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟนะ ถ้าเราทอดกระทะใบเล็กเนี่ย มันจะได้ปริมาณเวลาที่เราทอดเนี่ย ได้น้อยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเปลืองแก๊สด้วย ถ้าใครจะทำขายจริงๆก็ต้องลงทุนกระทะใบเดียวจบค่ะ ใช้ใบใหญ่ๆหน่อยเนี่ยใช้ได้เลย จากนั้นเราก็เปิดไฟเลยนะคะ ถ้าเราใช้กระทะใบใหญ่เนี่ยเราก็สามารถเปิดไฟแรงได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว ของทอดเราจะไหม้ง่ายนะ แต่ถ้าเป็นกระทะใบเล็กเนี่ยก็ใช้ไฟกลางได้ค่ะ เราก็จะใส่หอมแดงที่เราซอยตากลมผึ่งลมไว้ใส่ลงไปได้เลยนะคะ สังเกตดูหัวหอมของโบก็จะ แห้งหมาดดีประมาณนึงนะคะ ไม่ต้องถึงกับแห้งกรอบงอแบบนั้นไม่เอานะคะ เอาแค่พอหมาดๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่หอมแดงลงไปได้เลย เราจะทอดหอมแดงในน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อทำให้น้ำมันที่ทอดเนี่ยมีกลิ่นของหอมแดงค่ะ แล้วก็จะทำให้หมูฝอยของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของหอมแดงด้วยนะคะ เราก็จะทอดหอมแดงไปเรื่อยๆนะคะ เจียวหอมแดงไปจนกระทั่งหอมแดงเนี่ยสุกเหลืองกรอบได้ที่ก็ใช้ได้เลยค่ะ หอมเจียวของเราก็เริ่มขึ้นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้หอมเจียวไหม้เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าจะทำให้มันเกิดรสขมนะคะ แล้วก็จะทำให้กินไม่อร่อย อ่ะ เหลืองทองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยค่ะ เราจะทอดหมูฝอยกันต่อเลยค่ะ หมูฝอยเนี่ยต้องทอดตอนที่น้ำมันร้อนๆร้อนจัดแบบนี้ยิ่งดีนะคะ เวลาเราใส่หมูฝอยลงไปทอดเนี่ย หมูฝอยก็จะกรอบ แล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะ ใช้มือเนี่ยกำมาใส่อย่างนี้เลยค่ะ หมูจะทยอยทอดประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะคะสำหรับสูตรนี้ จะไม่ใส่จนแน่นกระทะนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในกระทะมันแน่นเกินไปหมูฝอยของเราก็จะไม่กรอบค่ะ แล้วก็จะกอดกันเป็นก้อนๆนะ ใส่แค่พอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ตะเกียบนะคะ พลิกกลับด้านแล้วก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เขี่ยหมูออกจากกันแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ตะหลิวหรือว่ากระชอนเนี่ยมันจะไม่ถนัดแบบตะเกียบนะคะ ถ้าเป็นตะเกียบเนี่ยมันจะเขี่ยหมูฝอยได้ง่ายกว่าเนาะ เพราะว่าลักษณะของหมูฝอยเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆนะคะ ใช้ตะเกียบคลี่ออกจากกันค่ะ ส่วนไหนที่ยังเป็นก้อนๆอยู่ก็เขี่ยให้กระจายออกแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใช้ไฟกลางค่อนแรงเนี่ยทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมูฝอยเนี่ยเหลืองทองกรอบดีเลยค่ะในส่วนของหอมแดงที่เราเจียวไว้สักครู่นี้นะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำมันออกเรียบร้อยแล้วนะ เหลืองทองได้ที่ดีเลยค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษรองซับมันเล็กน้อยนะคะ ใส่ถาดค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ผึ่งลมไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็หอมแดงเนี่ยจะกรอบขึ้นมาเองนะคะ ผึ่งไว้อย่างนี้เลย รองด้วยกระดาษซับมันค่ะ ในขณะที่เราทอดหมูฝอยเนี่ยเราต้องคอยกลับด้านเรื่อยๆนะคะ เทคนิควิธีการกลับด้านหมูฝอยแล้วก็จะใช้ตะเกียบเหมือนเดิมนะคะ ใช้ปลายตะเกียบวาดเข้ามาหาตัวเองแบบนี้นะคะ วาดเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ตลบออกจากตัวเองนะคะ อย่าตลบเข้าหาตัวนะ เพราะว่าบางทีน้ำมันเนี่ยอาจจะกระเด็นเข้ามาหาคนทอดได้ค่ะ ตลบออกไปนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนใต้ก้นกระทะเนี่ยก็จะมีเริ่มสุกแล้วแบบนี้ เราต้องคอยกลับด้านเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หมูฝอยของเราก็เริ่มมีสีเหลืองทองแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะให้สีเข้มขึ้นกว่านี้สักเล็กน้อยค่ะ เราเราก็จะเอาขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ ก็จะมี เป็นตะกร้ารองน้ำมันแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหม้อรองอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าสีอ่อนๆแบบนี้หมูฝอยที่ได้เวลาเราเอาขึ้นเนี่ยจะยังไม่กรอบดีนะ ต้องให้เป็นสีเหลืองทองออกส้มๆเลยค่ะ หมูฝอยของเราถึงจะกรอบดีนะคะ การทอดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของเราด้วยนะคะ เวลาที่เราทอดใหม่ๆเนี่ย หมูฝอยมันอาจจะยัง สีไม่สวย แต่ว่าถ้าเรา ทอดไปเรื่อยๆทำบ่อยๆทำทุกวันเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะสวยเองค่ะ ใช้ตะเกียบ เขี่ยออกไปเรื่อยๆนะคะอ่าตอนนี้สีของหมูฝอยก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นกระชอนตักแบบนี้เลยนะคะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ ใช้ตะเกียบเขี่ยช่วยนิดนึง ตักขึ้นแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ตักขึ้นมาเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ ส่วนของเศษหมูเนี่ยเราก็ตักขึ้นให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็ทอดชุดต่อไปได้เลยนะคะ เคล็ดลับก็คือเราต้องใช้กระชอนเนี่ยตัก เศษหมูขึ้นมาให้หมดก่อนนะคะ ไม่งั้นหมูชุดต่อไปของเราจะมีติดไหม้ค่ะ เราก็ตักขึ้นมาอย่างนี้เลย เรียบร้อยค่ะ วันนี้โบก็ได้เครื่องสลัดน้ำมันรุ่นอุตสาหกรรมมาจากบริษัท SGE ไทยค่ะ ตัวนี้มีกำลังมอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หมุน หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีค่ะ กำลังมอเตอร์สูงสามารถสกัดน้ำและน้ำมันออกจากอาหารทอดได้ภายใน ห้าถึงสามสิบ วินาทีนะคะ มีตัวถ่วงน้ำหนักไม่ต้องจับเครื่อง ไม่ต้องจับให้เมื่อยเลยค่ะ แล้วก็ประหยัดพลังงานดีมากๆ ใช้งานง่ายเพียงแค่กดปุ่มเดียวก็สามารถสลัดน้ำมันออกจากของทอดของเราทำให้ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยมีรับประกันให้ถึงหนึ่งปีเต็มเลยค่ะ วิธีใช้ก็ไม่ยากนะคะ เราก็เปิดฝาค่ะ ภายในเนี่ยจะมีตัวถังสลัดน้ำมันนะคะ แล้วก็จะเป็นถุงผ้าให้อีกทีหนึ่งนะคะ เราก็สวมถุงผ้าก่อน จากนั้นเราก็ใส่ของทอดที่เราทอด ไว้ลงไปในเครื่องได้เลยค่ะ เราก็จะมัดปากถุงก่อนนะคะ ถ้าเราไม่มัดถุงเนี่ยหมูฝอยมันอาจจะออกมากระจัดกระจายข้างนอกได้นะคะ เราก็มัดถุงให้แน่นดีค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปตรงกลางเครื่อง จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ล็อกฝาไว้ด้วยค่ะ กันไม่ให้ฝาหลุดเวลาที่เครื่องหมุนนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มเปิดเครื่องได้เลยค่ะ เสร็จแล้วตัวหมูฝอยที่ได้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็จะไม่อมน้ำมันเลยนะคะสำหรับหมูฝอยของเรา พอเสร็จแล้วเนื้อหมูฝอยที่ได้ก็จะมีความแห้งประมาณนี้เลยนะคะ จะไม่อมน้ำมันเลยค่ะ ต่างจากวิธีที่เราทอดแบบดั้งเดิมนะ เราก็ใช้ตะเกียบคลี่เนื้อหมูออกจากกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เราต้องทำตอนที่หมูฝอยเนี่ยยังร้อนๆอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเย็นแล้ว หมูฝอยมันจะจับกันเป็นก้อนนะคะ ต้องรีบทำค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เรารองด้วยกระดาษซับมันนะคะ เป็นทิชชู่ฟู้ดเกรดค่ะ เอาไว้ซับมันอาหาร พอเขี่ยออกจากกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะวางผึ่งลมพักไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นเราก็นำไปบรรจุหีบห่อได้เลยค่ะ จะห่อใส่ถุงฟอยล์ทำขายหรือว่าจะขายใส่กระปุก มัดใส่ถุงชั่งเป็นขีดชั่งเป็นกิโลก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ สูตรนี้ ข้อดีของการใช้เครื่องสลัดน้ำมันตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวหมูฝอยของเราเนี่ยไม่อมน้ำมันเลยนะคะ แห้งสนิทดีเลยค่ะ เราก็จะเขี่ยออกจากกันได้ง่ายแบบนี้เลยนะคะ แห้งมากดูสิคะ ถ้าใช้เครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะลดอาการเหม็นหืนของอาหารได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทำให้เวลาที่เราทำขายเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารจะเหม็นหืนเลยนะคะ ปลอดภัยได้มาตรฐานดีมากๆเลย เดี๋ยวโบจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะคะ ลักษณะของหมูฝอยที่ได้ หน้าตาจะประมาณนี้เลยค่ะ แห้งสนิทดีเลยนะคะ ถ้าเราใช้เครื่องสลัดน้ำมันเนี่ยจะช่วยทำให้ยืดอายุของทอดของเราให้กรอบทนกรอบนานแล้วก็เก็บได้นานมากขึ้นด้วยค่ะ ลดกลิ่นเหม็นหืนในอาหารทอดนะคะ ทำให้เราเก็บได้นานขึ้น จะเก็บได้หนึ่งเดือนก็จะเก็บได้สามเดือนขึ้นไปเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปทำขายหรือว่าจะทำแบบเป็นอุตสาหกรรมย่อมๆแบบนี้ เครื่องนี้เนี่ยเป็นของที่ต้องมีนะคะ ซื้อได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครจะเอาไปทำน้ำพริกกากหมู หรือน้ำพริกอย่างอื่นที่มีความมันนะคะ เราใช้เครื่องตัวนี้ค่ะ สลัดน้ำมันออก จะทำให้ ตัวอาหารของเราเนี่ยเก็บได้นานมากขึ้นค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการทำหมูฝอยสูตรทำขาย สูตรนี้รสชาติอร่อยกลมกล่อม หอมกลิ่นหอมเจียวนะคะ แล้วก็กรอบทนกรอบนาน เก็บได้นานไม่เหม็นหืนแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ